เย้ วันนี้นะคะกลับมาพบกับวุ้นอีกแล้วนะคะในรายการวุ้นรีวิวนะคะ วุ้นจะลงคลิปนี้เลยนะคะ เป็นคลิป กิจกรรมแจกสกุชชี่นั่นเองนะคะ กติกาก็ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ ขึ้นตามเลย ตามนี้เลยนะคะ กติกา ก็ข้อที่วุ้นจำได้นะคะ ข้อแรกก็คือ กดไลค์ช่องนี้นะคะกับช่อง PEESTV นะคะ 555 3 ตัวนะคะคำว่า 5 เดี๋ยววุ้นจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ กดติดตามช่องนั้นแล้วก็ช่องนี้นะคะคุณจะร่วมแจกด้วย แต่คุณจะไม่ใช่แจกสกุชชี่นะคะ แต่ว่าช่องของ PEESTV อะไรอะ555 นะคะ จะแจกสกุชชี่ของจะแจกของฝากจากสวนสตรีและสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็เข้ามาร่วมเล่นกันนะ ของวุ้นมีแค่เพียงแค่1รางวัลเท่านั้นของพี่พีมีทั้งหมด3รางวัลนะคะ แล้วก็กติกาก็ขึ้นตามหน้าจอที่วุ้นบอกเมื่อกี้แล้วนะคะ จะขึ้นตรงนี้นะที่วุ้นบอกเลยนะ ขึ้นแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมเล่นสนุกกันด้วย แล้ววันนี้ก็จะมารีวิว ฟันก้อนของ Creative Yogo พูดถูกป่ะอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เด็กเล่นไปอยู่ของเล่นเลย นี่ เด็กเล่นอยู่นะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ แพ็กเกจมันหาย น่าเสียมาก คือวันนี้นะคะวุ้นก็เพิ่งเสร็จจาก การแบบ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ คืออันนี้ของแบบ อันนี้ slow นะคะแต่วุ้นไม่ slow เพราะว่า ถือข้อมือ สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบอยากร่วมเล่นสนุกนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์เข้าไปกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ ใครที่ subscribe และคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้คลิปเดียวนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ใครที่ร่วมคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ คลิปเดียวนะคะ ให้ส่งชื่อที่อยู่อายุส่วนคนที่เป็น VIP นะคะก็คือ คุณที่เดี๋ยววุ้นจะประกาศในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้บายนะคะ บ๊ายบาย ที่ไม่มีใจก็เริ่มข้ามความพ้นไป รวมกันเป็นพยานแห่งรักมีพิธีใดจังสัมพันธ์ เนื้อไทย สวัสดีครับบ๊ายบาย